กราบสวัสดีกันเพื่อนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Hello Test นะสำหรับคลิปนี้ผมจะมาสรุปเรื่องราวของน้าไสวใจเสาะกันเพื่อน เราเคยได้ยินแต่น้าไสวใจร้าย แต่สำหรับคลิปนี้เป็นน้าไสวใจเสาะมีผู้ชายคนหนึ่งนะครับเขาชื่อว่าน้าไสวกันเพื่อนวันดีคืนดีเขาก็โดนตัวคึกตัวคัก เขาอยากจะไปปั้มสาวกันเพื่อนมีเป้าหมายหมายตาไว้ ตรงนี้เองเป็นสาวใหญ่ในหมู่บ้านกันเพื่อน เดินทงทงแก้ผ้าทงทงไปกันเพื่อน ลักษณะเป็นการปั่นกระเจียว ลักษณะเป็นการขัดจรวดไปกะจะไปสอดไปแทรกระหว่างขาของหญิงสาวกันเพื่อน ในจังหวะนั้นเองหญิงสาวรู้ตัวก่อนกันเพื่อนไหวตัวทันมีการเรียกชาวบ้านช่วยน้าไสวถึงกับกลัวน้าไสวถึงกับหวาดกันเพื่อนตรงนี้เองเขาก็เลยเข้าไปแอบในบ้านของหญิงสาวเป็นห้องนอนเขากันเพื่อน ตอนแรกชาวบ้านไปปิดล้อมทำเป็นนอนหลับกันเพื่อนคุดคูอยู่ในห้อง ไม่มีการกระดุกกระดิกกันเพื่อนทำทีเหมือนเมาทำเป็นไม่รู้เรื่อง ชาวบ้านข่มขู่บอกไม่ออกมากูจะกระทืบตรงนี้เองนะไสวถึงกับหลอนกันเพื่อน เดินออกมาพร้อมกับกระเจียวลำใหญ่พร้อมกับบ้องข้าวหลามลำโต หลังจากนั้นนะตำรวจก็มากันเพื่อนคุมตัวน้าไสวไป จังหวะที่ตำรวจมากำลังคุมตัวน้าไสวขึ้นรถมันเกิดช็อตมหัศจรรย์ยิ่งกว่าสเปนได้แชมป์ยูโรกันเพื่อน ตัวของน้าไสวกลัวถูกดำเนินคดีกลัวติดคุกแกถึงกับขี้แตกเยี่ยวราดกันเลยกันเพื่อนตำรวจกำลังโจมด่าแกขึ้นรถจังหวะนั้นเองแกขี้ใส่มือตำรวจกันเพื่อนตำรวจถึงกับวิ่งหนีร้องหยีกันเลยทีเดียวกันเพื่อนผู้ต้องหาขี้แตกใส่เต็มกางเกงลักษณะแบบนี้ไม่ไหวไม่ไหว แต่สุดท้ายท้ายสุดยังไงก็ต้องดำเนินคดี ตัวของน้าไสวถูกจับกุมในที่สุดกันเพื่อน เรื่องราวของน้าไสวใจสอจะมีที่มาที่ไปยังไงเหตุผลคนใดแกถึงขี้แตกขี้พุ่งเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาสรุปให้เพื่อนฟังแบบเข้าใจง่ายๆตามสไตล์ Hello Test มาฟังเรื่องราวเรื่องนี้กันเลยครับผม เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บ้านนิคมหนองตาลตำบลโพนงามอำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานอนอุดรธานีกันเพื่อน มีหญิงสาวคนหนึ่งเธอชื่อว่านางสาวสุนทรีอายุ ห้าสิบสี่ ปี ผมขอเรียกสั้นๆว่าป้าน้ำก็แล้วกันกันเพื่อน ตัวของป้าน้ำเองนะเป็นหญิงสาวหน้าตาดีกันเพื่อน แม้ว่าเธอจะอยู่ต่างจังหวัดแม้ว่าเธอจะอยู่ถึงอุดร ตรงนี้เองเธอก็สวยสมวัยกันเพื่อนหุ่นกระทัดรัดหน้าตาคมขำนมอาจจะไม่ สี่ร้อยซีซีเหมือนสาวทรงซอแต่เธอเองก็มีรูปร่างสันทัดกันเพื่อน เรียกว่าสวยสมวัยเรียกว่าสวยตามสไตล์สาวพื้นบ้านกันเพื่อน ตัวของป้าน้ำเองนะเธอเองอยู่เพียงลำพังในบ้านหลังใหญ่กันเพื่อน สามีไปไหนไม่แน่ใจส่วนลูกๆของเธอไปทำงานต่างจังหวัดกันเพื่อน อยู่เพียงลำพังมีอาชีพรับจ้างเย็บผ้าในหมู่บ้านกันเพื่อน ทีนี้มันมีผู้ชายอยู่คนหนึ่งเขาชื่อว่านายไสวโหนดไทยสงกันเพื่อนอายุ ห้าสิบสี่ ปี ผมขอเรียกสั้นๆว่าน้าไสวก็แล้วกัน ตัวของน้าไสวแกอยู่บ้านสะคามกันเพื่อนตำบลโพนงามอำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานี หมู่บ้านสองหมู่บ้านนี้อยู่ห่างกันประมาณสองกิโลกันเพื่อนตัวของน้าสวัยแกไม่มีลูกมีเมียกันเพื่อนพักอาศัยอยู่เพียงลำพังมีอาชีพในการรับจ้างก่อสร้างกันเพื่อนย้อนกลับไปเมื่อประมาณ ห้าหก เดือนที่แล้วตัวของน้าสวัยมาทำบ้านให้กับป้าน้ำกันเพื่อนจังหวะนั้นเองแกเป็นคนงานรับจ้างมากับผู้รับเหมากันเพื่อนทีนี้พอน้าสวัยแกมาทำบ้านให้กับป้าน้ำตรงนี้เองแกมักจะเหล่ป้าน้ำกันเพื่อนเนื่องจากว่าป้าน้ำเป็นหญิงสาวหน้าตาดีกันเพื่อนแถมยังอยู่เพียงลำพังตัวของน้าสวัยมักจะเตาะมักจะจีบกันเพื่อนมีการแซวอยู่เรื่อยๆบอกเธอจ้าเธอจ๋านอนคนเดียวไม่เหงาหรือจ้าลักษณะเป็นแบบนั้นกันเพื่อนเวลาป้าน้ำก้มหยิบของแกก็จะมองล่องนมเวลาป้าน้ำนั่งอยู่เพียงลำพังแกก็จะมองบั้นท้ายกันเพื่อนตัวของน้าสวัยมองป้าน้ำด้วยสายตาเปล่งประกายอยากจะได้ป้าน้ำไปเป็นเมียกันเพื่อนมองด้วยอาการหื่นมักจะแซวอยู่เรื่อยๆตอนที่แกมาก่อสร้างบ้านให้กับป้าน้ำกันเพื่อนเหตุการณ์นั้นมันก็ผ่านไปกันเพื่อนแม้ว่าป้าน้ำจะรู้สึกอึดอัดใจแต่ตอนนั้นมันอยู่กันหลายคนกันเพื่อนตัวของน้าสวัยแกก็ได้แต่แซวแกก็ได้แต่มองกันเพื่อนแต่แกทำอะไรไม่ได้สุดท้ายท้ายสุดบ้านของป้าน้ำก็สร้างเสร็จกันเพื่อนหลังจากนั้นนะตัวของน้าสวัยแกก็แยกย้ายกับป้าน้ำกันไปเติบโตให้ไม่ใช่นะตรงนี้เองต่างคนก็ต่างไปกันเพื่อนสุดท้ายท้ายสุดเหตุการณ์บานปลายเหตุการณ์ที่ป้าน้ำไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นกันเพื่อนในวันที่ สิบสี่ กรกฎาคมปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ช่วงเวลาประมาณเที่ยงคืนกันเพื่อนตอนนั้นเองนะตัวของป้าน้ำนั่งกินข้าวอยู่ในครัวกันเพื่อนอยู่หลังบ้านเนื่องจากว่าแกเพิ่งทำงานมาเหนื่อยๆแกเพิ่งเลิกเย็บผ้ากันเพื่อนตัวของป้าน้ำเองแกเย็บผ้าดึกกันเพื่อนตรงนี้เองแกรู้สึกหิวแกก็เลยออกไปนั่งกินข้าวอยู่บริเวณหลังบ้านจังหวะนั้นเองนะแกได้ยินเสียงหมาเห่ากันเพื่อนหมาในบ้านของแกหมาแถวๆนั้นมันเห่าแปลกๆกันเพื่อนห้อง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 ลักษณะเห่าแบบนี้กันเพื่อนเห่าเหมือนซะด้วยสำหรับแอดมินไม่รู้ไปเรียนมาจากไหนไม่ใช่นะยอกยอกตรงนี้เองแกก็รู้สึกตกใจกันเพื่อนปกติหมาแถวนี้มันไม่ค่อยเห่าจู่ๆมันทำไมถึงเห่ากันเพื่อนตัวของป้าน้ำแกมีแอปพลิเคชันที่เชื่อมต่อกับกล้องวงจรปิดในบ้านแกกันเพื่อนเป็นการเชื่อมต่อแบบเรียลไทม์แกก็เลยเปิดดูกล้องวงจรปิดจากมือถือกันเพื่อนปรากฏว่าแกเห็นชายแปลกหน้าเดินถอดเสื้อป้วนเปี้ยนอยู่บริเวณหน้าบ้านแกกันเพื่อนตอนนั้นเองป้าน้ำก็รู้สึกตกใจนิดๆแต่แกก็ยังไม่ทำอะไรเนื่องจากว่ามันอยู่นอกบ้านแกกันเพื่อนแกก็นั่งดูกล้องวงจรปิดไปเรื่อยๆในจังหวะที่ป้าน้ำนั่งดูกล้องวงจรปิดไปเรื่อยๆอยู่นั่นเองชายแปลกหน้าคนนี้ได้ตัดสินใจทำอะไรบางอย่างเขาตัดสินใจปีนข้ามรั้วบ้านป้าน้ำมากันเพื่อนแล้วเข้ามาในบริเวณบ้านหลังจากนั้นเขาก็ถอดกางเกงออกทันทีกันเพื่อนเป็นลักษณะเปลือยเปล่าตรงนี้เองทำให้เห็นกระเจียวอันโตบ้องข้าวหลามอันใหญ่ของเขากันเพื่อนกระเจียวของเขาแข็งชูชันกันเพื่อนพร้อมจะทิ่มจะแทงไปบริเวณไหนของใครสักคนตรงนี้เองชายแปลกหน้าคนนี้มันตั้งเป้าหมายเหมือนจะมาข่มขืนป้าน้ำกันเพื่อน หลังจากนั้นนะชายแปลกหน้าคนนี้ก็ปรีเข้ามาในบ้านกันเพื่อน ทันทีที่มันเข้ามาถึงในบ้านตรงนี้เองมันมุ่งหน้าไปที่ตะกร้าเสื้อผ้าก่อนกันเพื่อน มันไปหยิบดูกางเกง มันไปหยิบดูเสื้อผ้าของป้าน้ำกันเพื่อน หลังจากนั้นมันก็หยิบขึ้นมาสูดดมด้วยความชื่นใจกันเพื่อน มีการเช็คของมีการเช็คกลิ่นดูก่อน พอมันสูดดมจนพอใจแล้วมันก็ออกตะเวนหาป้าน้ำกันเพื่อน ออกหาเป้าหมายของมันกันเพื่อน มันคิดว่าป้าน้ำน่าจะอยู่ในห้องมันก็เลยเดินปรีไปที่ห้องเพื่อไปเปิดดู จังหวะนั้นเองนะป้าน้ำแกอยู่หลังบ้านเดชะบุญโชคยังช่วยกันเพื่อน แกไม่ได้อยู่ในห้องนอนของแก แกนั่งกินข้าวอยู่หลังบ้าน แกก็เลยตัดสินใจกันเพื่อนตรงนี้เองเป็นนาทีชีวิตตะโกนให้ชาวบ้านช่วย บ้านของป้าน้ำลายล้อมด้วยญาติๆของแกกันเพื่อน แกก็ร้องตะโกนเสียงดัง ช่วยด้วย ช่วยด้วย โจรเข้าบ้าน โจรเข้าบ้าน โจรหื่นเข้าบ้านลักษณะเป็นแบบนั้นกันเพื่อน ทันทีที่ชายคนนี้ได้ยินเสียงป้าน้ำกันเพื่อน มันไม่รู้จะทำยังไงจะวิ่งหนีออกไปก็ไม่ได้ เนื่องจากว่าตอนนั้นชาวบ้านเขามาปิดล้อมที่บ้านแล้วกันเพื่อน ชาวบ้านที่ได้ยินเสียงป้าน้ำร้องตอนนั้นเขาเตรียมอาวุธมาครบมือกันเพื่อน ไม่ว่าจะเป็นไม้ไม่ว่าจะเป็นมีดตรงนี้เองมีมาครบกันเพื่อน พร้อมกับตะโกนข่มขู่กันเพื่อน บอกว่าไหนโจรไหนโจรจับมันจับมันเอามันให้ตายกันเพื่อน ตรงนี้เองนะคนร้ายรายนี้ไม่รู้จะไปไหนกันเพื่อนก็เลยตัดสินใจเข้าไปในห้องของป้าน้ำแล้วก็ไปนอนคุดคู้อยู่ในห้องกันเพื่อน จังหวะนั้นเองนะป้าน้ำแกฉลาดกันเพื่อนออกลูกฉลาดกันเลยทีเดียว แกตัดสินใจเดินไปล็อกห้องไว้กันเพื่อนไม่ให้คนร้ายออกจากห้องมา หลังจากนั้นชาวบ้านก็เข้ามาในบ้านของป้าน้ำกันเพื่อนพร้อมกับถามว่าคนร้ายอยู่ไหน ป้าน้ำก็เลยบอกออกไปว่ามันอยู่ในห้องนอนกันเพื่อน มันเข้าไปแอบในห้องนอนกันเพื่อน ชาวบ้านเองก็เลยไปปิดล้อมที่ห้องนอนของป้าน้ำแล้วก็เคาะสามครั้งเหมือนเก่าเหมือนเดิมกันเพื่อนก๊อกก๊อกก๊อกตรงนี้เองเป็นสัญญาณเรียกกันเพื่อน ตอนนั้นเองนะตัวของน้าสวัยกันเพื่อน ซึ่งแกเป็นคนร้ายแกก็อยู่ในห้องนอนทำทีเหมือนไม่ได้ยินกันเพื่อนนอนคุดคู้อยู่ในห้องนอน ชาวบ้านก็ตะโกนออกไปว่าถ้ามึงไม่ออกมากูจะกระทืบกันเพื่อน ตรงนี้เองเป็นสัญญาณเตือนว่าถ้าไม่ออกมางานหยาบแน่นอนกันเพื่อน สุดท้ายท้ายสุดนะครับก็เลยมีการเปิดประตูให้น้าสวัยเดินออกมากันเพื่อน จังหวะนั้นเองพอชาวบ้านเห็นหน้าคนร้ายถึงกับร้องอ๋อกันเพื่อนนี่มันน้าสวัยแห่งบ้านสาคามนี่นา คนกันเองแท้ๆทำไมมาทำแบบนี้กันเพื่อน หลังจากนั้นชาวบ้านก็มีการคุมตัวน้าสวัยไว้กันเพื่อนน้าสวัยเองแกออกลูกเหลี่ยมกันเพื่อน ตอนแรกออกลูกป้อแป้เหมือนจะเป็นลม พอชาวบ้านเผลอแกจะวิ่งหนีกันเพื่อน ชาวบ้านเห็นแบบนี้ดูท่าไม่ดีเดี๋ยวมันจะหนีไปได้ เขาก็เลยเอาเชือกฟางมามัดมือมัดเท้าแกไว้กันเพื่อนน้าสวัยถูกมัดยังกับปลาช่อนถูกตีหัวกันเพื่อน ตรงนี้เองแกดิ้นทุรนทุราย ออกอาการมึนๆออกอาการงงๆกันเพื่อน ชาวบ้านมีการแจกสหบาทาให้กินไปชุดหนึ่งกันเพื่อน ตัวของน้าสวัยร้องด้วยความเจ็บปวด เอ้ยเอ้ยเอ้ยเมาเมาเมาไม่รู้เรื่องไม่รู้เรื่องน้าสวัยพยายามปฏิเสธว่าแกไม่รู้เรื่องว่าแกไม่มีสติกันเพื่อน แกไม่ได้ตั้งใจแกไม่รู้ว่าทำอะไรลงไป แต่ชาวบ้านเขาไม่ยอมกันเพื่อนเนื่องจากว่าแกอยู่ในอาการเปลือยเปล่าแกอยู่ในอาการกระเจียวแข็งโด่กันเพื่อนแม้ว่าแกจะถูกมัดไว้ตรงนี้เองแกไม่กระดุกกระดิกแต่กระเจียวของแกยังงึกงึกงึกอยู่กันเพื่อนกระเจียวของแกยังชูชันกันเพื่อนพร้อมจะทิ่มแทงไปบริเวณหว่างขาของใครสักคนมีการทักทายชาวบ้านด้วยการผงกหัวเล่นกันเพื่อนตรงนี้เองชาวบ้านรู้ได้ทันทีว่าไอ้คนนี้มันคือจอมหื่นกันเพื่อนหลังจากนั้นนะชาวบ้านก็เลยมีการประสานไปที่ตำรวจสภ.หนองหานกันเพื่อนบอกเข้ามาดูเหตุการณ์หน่อยมีคนบุกบ้านกันเพื่อนลักษณะแบบนี้ตำรวจก็ไม่รอช้ากันเพื่อนภัยสังคมเหลือเกินดึกดึกดื่นดื่นดันไปบุกบ้านสาวตรงนี้เองเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาก็รีบมาแบบด่วนๆกันเพื่อนทันทีที่เห็นเจ้าหน้าที่ตำรวจมาตัวของน้าสวัยแกก็ออกลูกงอแงกันเพื่อนพอรู้ว่าจะถูกจับกุมพอรู้ว่าจะถูกดำเนินคดีแกก็พยายามขอร้องชาวบ้านกันเพื่อนบอกว่าที่ทำไปไม่รู้เรื่องจริงๆแต่ตรงนี้เองความผิดมันสำเร็จแล้วกันเพื่อนแกบุกเข้าไปในบ้านเขาโดยพละการยามดึกยามดื่นมันมีความผิดทางกฎหมายกันเพื่อนเจ้าหน้าที่ตำรวจก็มาปลุกแกกันเพื่อนตอนนั้นเองแกออกลูกหลับกันเพื่อนทำเป็นหลับสลึมสลือเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ตบบ่าเบาๆกันเพื่อนแกก็กระดุกกระดิกตัวนิดหน่อยพร้อมกับทำตาปือๆบอกไม่รู้จริงๆว่าทำอะไรลงไปเจ้าหน้าที่ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวไปคุยกันที่โรงพักก็แล้วกันกันเพื่อนจังหวะนั้นเองนะเจ้าหน้าที่ตำรวจก็พยายามใส่กางเกงให้แกกันเพื่อนเอากางเกงมาใส่ให้แกแกเองก็ทำตัวเปียกตัวงอกันเพื่อนทำเป็นใส่กางเกงไม่ได้ทำเป็นไม่อยากเดินกันเพื่อนเจ้าหน้าที่ตำรวจก็เลยหิ้วปีกแกไปกันเพื่อนพร้อมกับใส่กางเกงไปมันกลายเป็นภาพประวัติศาสตร์กันเพื่อนเนื่องจากว่าจังหวะที่น้าสวัยก้าวขึ้นรถอยู่นั่นเองเจ้าหน้าที่ตำรวจได้เอามือไปดันตูดน้าสวัยขึ้นรถกันเพื่อนปรากฏว่าน้าสวัยแกขี้พุ่งสวนมือตำรวจกันเพื่อนตำรวจดันตูดน้าสวัยขี้พุ่งกันเพื่อนลักษณะเป็นการเบ่งแบบสุดแรงกันเพื่อนเหมือนว่าแกกั้นไม่ไหวเหมือนว่าหูรูดแกไม่ดีกันเพื่อนไม่รู้ว่าแกกลัวหรือว่าแกตกใจหรือว่าแกท้องเสียอันนี้ไม่แน่ใจแต่การกระทำของแกทำให้เลอะมือตำรวจกันเพื่อนดันไปพอดีจังหวะนี้ขี้ก็พุ่งออกมากันเพื่อนเลอะทั้งมือตำรวจเลอะทั้งกางเกงของน้าสวัยกันเพื่อนสุดท้ายท้ายสุดจอมโจรหื่นกามคนนี้น้าสวัยใจสอก็ไปโรงพักในสภาพเลอะขี้กันเพื่อนหลังจากไปถึงโรงพักเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ให้มีการล้างตัวกันเพื่อนลักษณะแบบนี้เอาเข้าห้องขังไม่ได้เดี๋ยวผู้ต้องขังเหม็นหมดกันเพื่อนหลังจากน้าสวัยล้างตัวล้างตนเสร็จแล้วนะตรงนี้เองก็มีการควบคุมน้าสวัยไปลงบันทึกจับกุมแล้วก็แจ้งข้อหาให้กับน้าสวัยหนึ่งข้อหาอันดับแรกกันเพื่อนนั่นก็คือบุกรุกยามวิกาลอัตราโทษหนึ่งปีกันเพื่อนลักษณะแบบนี้เอาบุกรุกยามวิกาลไปก่อนก็แล้วกันหากมีการทำร้ายเจ้าทรัพย์หรือว่ามีการทำร้ายเจ้าของบ้านอัตราโทษจะเยอะกว่านี้นั่นก็คือห้าปีแต่น้าสวัยแกเข้าไปตัวเปล่าเล่าเปลือยกันเพื่อนมีเพียงกระเจียวอันเดียวแกก็เลยได้รับอัตราโทษหนึ่งปีไปเป็นของแถมกันเพื่อนนี่ก็คือจุดจบของน้าสวัยใจสอกันเพื่อนหลังจากนี้ไปน้าสวัยก็ต้องจระเรเข้าไปใช้ชีวิตอยู่ในเรือนจำกันเพื่อนถ้าเป็นสภาพแบบนี้ถ้าไม่กระตือรือร้นเดี๋ยวนะผู้ใหญ่เขาจัดให้เองกันเพื่อน อาจจะมีกระเจียวหน้าผู้ใหญ่มาตีหน้าอาจจะมีกระเจียวน้าผู้ใหญ่มาตีตูดเวลาไม่ค่อยขยับตัวเวลาไม่ค่อยกระตือรือร้นกันเพื่อนอยู่ในเรือนจำต้องหูตาไวถ้าช้าแบบนี้น้าไสวอาจจะอ่วมกระเจียวได้เช่นเดียวกันกันเพื่อนนี่ก็คือเรื่องราวของน้าไสวใจเสาะกันเพื่อนจอมโจรหื่นที่คิดการใหญ่แต่สุดท้ายท้ายสุดดันใจเสาะขี้พุ่งตอนจับกลุ่มกันเพื่อนเพื่อนๆเองมีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องราวนี้ก็สามารถแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้หากคลิปนี้ผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยเพื่อนไว้ณที่นี้ด้วยขอให้เพื่อนที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับจงมีแต่ความสุขความเจริญคิดหวังสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาอย่าเจ็บอย่าจนขอบคุณครับผม